ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกหรือ VNL สองพันยี่สิบสอง ผ่านไปทั้งหมด แปด แมตช์ การแข่งขันสำหรับทีมชาติไทยเรารั้งอันดับที่ แปด จากทั้งหมด สิบหก ทีม มีทั้งหมด สิบสอง คะแนน โดยชนะ สี่ แพ้ สี่ ทีม โดยสัปดาห์แรกที่สนามตุรเคีย ชนะบัลแกเรีย สามต่อศูนย์ ชนะเซอร์เบีย สามต่อสอง แพ้เบลเยียม สองต่อสาม และสุดเซอร์ไพรส์จากการโค่นทีมชาติจีน มหาอำนาจวอลเลย์บอลหญิงเบอร์หนึ่งแห่งเอเชีย รวมถึงแชมป์โอลิมปิก สองพันสิบหก โดยชนะไป สามต่อสอง เซต สำหรับสัปดาห์ที่สองนะครับที่สนามฟิลิปปินส์ เปิดฉากโดยการเอาชนะแคนาดา สามต่อศูนย์ เซต หลังจากนั้นทีมไทยก็มีปัญหาในเรื่องของสภาวะโควิดในทีม และอาการบาดเจ็บของนักกีฬา ทำให้ตัวหลักต้องพักไปหลายคน ทำให้แมตช์ต่อไป เราเล่นกันด้วยความยากลำบาก โดยแพ้ให้กับโปแลนด์ สามต่อสอง เซต แพ้ญี่ปุ่น สามต่อศูนย์ เซต และส่งท้ายด้วยการแพ้อเมริกา สามต่อหนึ่ง เซต แต่เล่นชนิดเอาใจกองเชียร์ทั้งสนามสำหรับโอกาสในการเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายของทีมชาติไทยนั้น ถือว่ายังมีโอกาสมาก ด้วยคะแนนในตารางอันดับที่ แปด ในตอนนี้ บวกฟอร์มที่ดีวันดีคืน มาดูกันครับว่าสนาม สาม ถ้าทีมไทยฟูลทีม เราจะทำผลงานได้ดีแค่ไหน โดยถ้าวิเคราะห์ตามสถานการณ์ที่เหลืออีก สี่ แมตช์ ทีมที่มีโอกาสแย่งตัวที่เหลือ ซึ่งลำดับที่ หนึ่งถึงเจ็ด ที่คาดว่าจะเข้ารอบนั้นประกอบด้วย อันดับที่ หนึ่ง ญี่ปุ่น อันดับที่ หนึ่ง ของตาราง ซึ่งไม่เคยแพ้ใครเลยจากสองสนามที่ผ่านมา สอง ทีมสหรัฐอเมริกา สาม บราซิล สี่ อิตาลี ห้า ตุรกีเจ้าภาพ หก จีน เจ็ด เซอร์เบีย ซึ่งคะแนนสูงกว่าทุกทีม ส่วนอันดับที่แปด คาดว่าทีมที่จะแย่งชิงกันประกอบด้วย หนึ่ง ทีมไทย มี สิบสอง คะแนนในตอนนี้ สอง โปแลนด์ มี สิบเอ็ด คะแนน สาม แคนาดา มี เก้า คะแนน ส่วนทีมที่เหลือจากดูฟอร์มแล้ว คะแนนน่าจะมีแค่โดมินิกัน ที่อาจจะมาสอดแทรกได้ เรามาวิเคราะห์สนามที่สามกันครับ ที่จะแข่งกันในวันที่ ยี่สิบเก้า นี้ ทั้งสามทีมที่มีไทย โปแลนด์ แคนาดา ว่าใครมีโอกาสแย่งตัวอีกหนึ่งใบกัน มาดูทีมไทยครับ ทีมที่เราจะเจอมี เกาหลีใต้ โดมินิกัน บราซิล อิตาลี ทีมที่เราคาดว่าจะสามารถเอาชนะได้ในตอนนี้มี เกาหลีใต้ โดมินิกัน ส่วนบราซิลและอิตาลี เราน่าจะผ่านได้ยาก ถ้าชนะสองทีมนี้แบบ สามศูนย์ หรือ สามหนึ่ง เราจะมี สิบแปด คะแนนรวมของเดิม ต่อไปมาวิเคราะห์โปแลนด์บ้าง ทีมโปแลนด์จะเจอในสนามที่สามมี อิตาลี จีน โดมินิกัน และบัลแกเรีย ดูตามฟอร์มตอนนี้นะครับ ทีมที่โปแลนด์จะสามารถเอาชนะได้มี โดมินิกัน และบัลแกเรีย ส่วนอิตาลีและจีนน่าจะผ่านได้ยาก ถ้าเป็นไปตามนี้ โปแลนด์จะได้ หก คะแนน รวมเป็น สิบเจ็ด คะแนนจากของเดิม ส่วนอีกหนึ่งทีมคือแคนาดา ทีมที่แคนาดาจะเจอในสัปดาห์ที่สามมี ตุรกี เซอร์เบีย เยอรมนี และเนเธอร์แลนด์ ดูตามฟอร์มของแคนาดาในตอนนี้ คาดว่าทีมที่จะสามารถเอาชนะได้คือ เยอรมนีและเนเธอร์แลนด์ ส่วนตุรกีและเซอร์เบีย น่าจะผ่านได้ยาก ถ้าเป็นตามนี้ แคนาดาก็จะได้ หก คะแนน รวมเป็น สิบห้า คะแนนจากของเดิม สรุป ถ้าเป็นตามที่เราวิเคราะห์ ไทยจะมี สิบแปด คะแนน โปแลนด์ สิบเจ็ด คะแนน และแคนาดา สิบห้า คะแนน ทีมไทยเราก็น่าจะผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย ยังไงก็ต้องช่วยส่งกำลังแรงใจ เพลอๆดวงดี เราอาจมีเซอร์ไพรส์จากสาวไทย เอาชนะทีมใหญ่ๆ หรือแบ่งแต้มมาได้ ซึ่งที่ผ่านมาสาวไทยได้สร้างเซอร์ไพรส์ให้เราตลอด ยังไงช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ